สวัสดีครับ อำเภอห้วยเม็กนะครับ ข้างหน้านะครับ อำเภอห้วยเม็ก เป็นอำเภอหนึ่งใน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอห้วยเม็กตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับ ทิศเหนือ ติดกับอำเภอท่าคันโท อำเภอหนองกรุงศรี ทิศตะวันออกติดกับอำเภอยางตลาด ทิศตะวันตกติดกับอำเภอ กระนวนของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จะพาเข้าไปอำเภอห้วยเม็กนะครับ อำเภอห้วยเม็กของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งนะครับที่ ไม่ได้ติดทางเส้นหลักนะครับ ทางเส้นหลักหมายถึงทางเชื่อมต่อกันระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดนะครับ ก็นี่เป็นทางหลวง เชื่อมระหว่างอำเภอต่ออำเภอนะครับ ถ้าไม่มีโอกาสดีๆก็ไม่ได้เข้ามานะครับ ก็เมื่อได้เข้ามาแล้วก็ถือโอกาส ถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยนะครับอำเภอห้วยเม็กของจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ก็ติดกับอำเภอท่าคันโทของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ติดกับอำเภอท่าคันโท ติดกับอำเภอกระนวนนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็ ไม่ได้ผ่านนะครับ ไม่ได้ผ่านนะครับว่า เป็น อำเภอที่เข้ามาอีกนะครับ ไม่ได้ติดทางเส้นหลักนะครับ จึง ถือโอกาสได้มาคลิปมาทำดูนะครับ ก็จะเห็นทุ่งนานะครับอำเภอห้วยเม็กของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ส่วนใหญ่ก็มีอาชีพทำนานะครับ พืชหลักก็ข้าวนะครับ นอกนั้นก็ปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อย ยางพาราเป็นต้นนะครับ นอกนั้นก็ไปรับจ้าง ต่างถิ่นนะครับ ประวัติอำเภอห้วยเม็กนะครับ ประวัติความเป็นมาของอำเภอห้วยเม็ก ก็เดิมก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ เดิมนะครับ แล้วก็พัฒนาเข้ามาเป็นตำบลนะครับ ตำบลห้วยเม็กนะครับ หมู่บ้านห้วยเม็กห่างจากอำเภอยางตลาดประมาณ 35 กิโลเมตรนะครับ โดยหมู่บ้านตั้งอยู่กับห้วยนะครับ หมู่บ้านห้วยเม็กนี่ตั้งอยู่แถวริมห้วยนะครับ ตั้งอยู่กับห้วย ในลำห้วยนะครับ ตรงลำห้วยก็จะมีต้นเม็กนะครับ ต้นเสม็ดนะครับ หรือว่าต้นเสม็ดภาษากลางนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าต้นเม็กนะครับ ผักเม็กนะครับ ที่มีใบฝาดๆนะครับ กิน ชาวอีสานเข้ามาเป็นผักนะครับ ผักกินกับลาบนะครับ ต้นเสม็ดนะครับ ซึ่งตามแนวห้วยนะครับ ก็จะมีต้นเม็กนี่แหละครับ ต้นเสม็ดนะครับ เขาจึงตั้งชื่อตาม ลักษณะทางภูมิศาสตร์ว่าห้วยเม็กนะครับ ห้วยเม็กก็จะมีถนนหนทางผ่านนะครับ กว้างนะครับ ถนนกว้างนะครับ ส่วน ชาวบ้านก็ปลูกบ้าน ปลูกที่ อยู่อาศัยนะครับ ริมถนนหนทางนะครับ อำเภอห้วยเม็กก็ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอ ปีพ.ศ. 2513 นะครับ กิ่งอำเภอห้วยเม็กนะครับ ปีพ.ศ. 2513 นะครับ และก็อีกสักหน่อย 5 ปีนะครับ พอปีพ.ศ. 2518 ก็ได้ยกฐานะเป็นอำเภอ ห้วยเม็กนะครับ เนี่ยครับอำเภอห้วยเม็กนะครับเราก็จะเข้าไปอำเภอห้วยเม็กนะครับ ทางข้างหน้าของเราก็ โน่นนะครับ ไปเรื่อยๆก็จะไป ถึงอำเภอยางตลาดนั่นแหละครับ อำเภอยางตลาดนะครับอยู่ข้างหน้าข้างหลังก็อำเภอกระนวนนะครับอำเภอกระนวนของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ข้างหน้าก็เป็นอำเภอยางตลาดของจังหวัด กาฬสินธุ์ครับ นี่ครับถนนหนทางของอำเภอห้วยเม็กนะครับ ในอำเภอนะครับตรงนี้นะครับ เป็นย่านชุมชนในอำเภอนะครับย่านธุรกิจของ อำเภอห้วยเม็กนะครับก็จะมีร้านสะดวกซื้อนะครับ ร้านขายของชำ เป็นตลาด เป็นร้านขายอาหารเครื่องดื่มนะครับร้านกับข้าว นะครับ ตามถนนหนทางนะครับ ก็จะมี รถยนต์ วิ่งผ่านนะครับ ตึกรามบ้านช่องก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ อำเภอห้วยเม็กนะครับก็จะเป็น ชุมชนขยายตามถนนนะครับข้างหน้าเป็นตึกด้านขวามือก็อาคารของธกส.นะครับ เนี่ยครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาห้วยเม็กนะครับขึ้นกับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ ข้างหน้าไปเรื่อยๆก็จะไปถึงอำเภอยางตลาดนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ชุมชนก็ ขยายออกมาตามถนนหนทางนะครับตอนนี้นะครับ แต่ก่อนก็กระจุกตัวรวมกันนะครับ ปัจจุบันก็ขยายมาตามถนนหนทางนะครับ ถนนหนทางผ่านไปไหน ชุมชนก็ขยายตัวตามมานะครับเพราะว่า สะดวกนะครับไปมาสะดวกนะครับ ถนน มีเกาะกลางถนนนะครับเป็น4ช่องทางจราจรนะครับสะดวกนะครับ เขาจะตัดถนนไปถึงนั่นแหละครับอำเภอยางตลาดเนาะครับ ไปเชื่อมกับทางหลวงหมายเลข12นะครับของอำเภอยางตลาดนะครับ ทางหลวงหมายเลข12ก็คือทางหลวงก็เส้นระหว่าง มุกดาหารถึง จังหวัดตากนั่นแหละครับ เส้นนี้ก็จะไปเชื่อมกันอยู่ อำเภอยางตลาดนะครับ ถนนหนทางกำลังก่อสร้างนะครับยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นการก่อสร้างถนนหนทางนะครับ ก็โรงเรียนห้วยเม็กวิทยานะครับ เป็นโรงเรียนนะครับ เราก็ผ่านไปนะครับ เขากำลังขยายถนนนะครับ อีกสัก 2-3 ปีนะครับถนนเสร็จ ก็ ถ้าเดินทางมาจาก ยางตลาดนะครับมหาสารคามยางตลาดอย่างเงี้ยนะ มาจังหวัดอุดรนะครับ ก็มาเข้าตรงนี้เลยนะครับมาเข้าปากทางตรงนี้ครับมาที่ห้วยเม็กนี่แหละครับ ห้วยเม็ก ไปกระนวนนะครับจะออกกระนวน นะครับ เนี่ยครับถนนหนทางนะครับช่วงนี้ก็ยัง กำลังทำกันนะครับ ใช้ก็กำลัง เครื่องจักรเครื่องกลก็กำลังทำงานอย่างหนักนะครับ ทำถนนให้เสร็จนะครับไป ต่อไปไม่น่าจะเกิน 2-3 ปีแล้วครับก็จะเสร็จนะครับทางคมนาคม อำเภอห้วยเม็กก็จะ เจริญนะครับทีนี้การไปมาอำเภอห้วยเม็กก็จะสะดวกสบายนะครับ ลัดจากอุดรมา กาฬสินธุ์นะครับหรือจากมหาสารคาม ไปอุดรธานีอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องเข้าที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมาที่อำเภอยางตลาดแล้วก็มาห้วยเม็ก ไปท่าคันโทนะครับไปกุมภวาปีไปอุดรอย่างนี้นะครับ หรือจะมาที่ยางตลาดห้วยเม็ก แล้วก็นวลแล้วออกนั่นนะครับออก แถวน้ำพองขอนแก่นหรือจะออกที่ อำเภอโนนสะอาดของจังหวัดอุดรเลยก็ได้นะครับ ก็จะ ทางคมนาคมก็จะสะดวกนะครับหลังจาก ทำถนนเส้นนี้เสร็จนะครับเนี่ยกำลังทำนะครับกำลังขยายเส้นทางจราจรเป็น4ช่องทางจราจรนะครับ กว้างนะครับถนน กว้างเท่าไหร่เท่า 2-3 เท่าของเดิมนะครับ อำเภอห้วยเม็กนะครับ มุ่งหน้าไป อำเภอยางตลาดนะครับ ที่ถ่ายคลิปไว้ก็เพราะว่า อำเภอห้วยเม็กนะครับเป็นอำเภอที่ ปัจจุบันก็ยัง เข้ามายากหน่อยนึงนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีธุระจริงๆคนก็จะไม่เลี้ยวผ่านเข้ามาทางนี้นะครับ ก็ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับเผื่อว่ามีใครมาทำงานหรือมาอยู่อาศัยที่อำเภอห้วยเม็กนะครับ ก็อยากจะรู้ว่าอำเภอห้วยเม็กเป็นมีลักษณะแบบไหนนะครับก็ได้ถ่ายมานะครับเพื่อประกอบการ เข้าใจอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางนะครับเพื่อจะได้ เข้าใจบรรยากาศของอำเภอห้วยเม็กนะครับ เนี่ยครับ ถนนหนทางอีกหน่อยก็จะเสร็จแล้วนะครับ กำลังเร่งทำนะครับทางราชการก็เร่งทำถนนหนทางนะครับ การขนส่งสินค้าการเกษตรนะครับก็เช่นว่าอ้อยอย่างเงี้ยครับก็ไปส่งโรงงานน้ำตาล น้ำพองอย่างนี้ง่ายๆนะครับตามทางหลวง นะครับ ช่วงนี้กำลังก่อสร้างถนนนะครับก็ ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับรอถนนเสร็จ ค่อยกลับมาดูอีกครั้งนึงนะครับคงจะสวยงามนะครับทางหลวงเส้นนี้นะครับ มุ่งหน้าไปอำเภอยางตลาดนะครับจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ถ้าถึงยางตลาดแล้วถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถ้าตรงไปก็เป็นจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าขวาไปก็จังหวัดมหาสารคามนะครับถ้ากลับหลังก็จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ